เรียนภาษากับ Good Time หนึ่งเดือนได้อะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ เราเป็นเด็กศิลป์จีนคนหนึ่งค่ะที่มีความฝันที่อยากจะมาประเทศจีนสักครั้งหนึ่ง และแล้ววันนี้ความฝันของเราก็เป็นจริงแล้วค่ะ ต้องขอขอบคุณทางครอบครัวที่คอย support เราเสมอมา และขอบคุณทางพี่ๆ Good Time Education ที่มอบโครงการดีๆให้แก่พวกเราค่ะ และที่สำคัญพี่ๆทาง Good Time Education จะคอยดูแลเราตั้งแต่เราอยู่ไทยจนมาถึงจีนและกลับไทยเลยค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงเลย และเรื่องความปลอดภัยคือยกให้เป็นอันดับหนึ่งเลยค่ะ ที่ประเทศจีนนั้นเราไม่เคยรู้สึกว่าเราไม่ปลอดภัยเลย เป็นอะไรที่รู้สึกดีมากๆ เรารู้สึกเหมือนเราได้กลับบ้านเลยค่ะ เมื่อเรามาอยู่จีนเรารู้สึกว่าเราได้ใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่าจริงๆค่ะ ได้กล้าร้องกล้าทำและกล้าใช้ เรากล้าใช้ภาษา ได้กล้าลองที่จะขึ้นรถบัสและกล้าทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำ รู้สึกว่าเราโตขึ้นอีกขั้นหนึ่งแล้วค่ะ ต้องขอขอบคุณตัวเองจริง ๆ ที่กล้าที่จะลองกล้าที่จะเรียนรู้ในเรื่องต่างๆ มันเป็นอะไรที่มีความสุขค่ะ การมาที่นี่ก็เหมือนเป็นการชาร์จพลัง ให้เราได้มี passion ในการเรียนภาษาจีน ถ้ามีโอกาสไว้ไปเมืองฮาร์บินด้วยกันนะคะ บ๊ายบาย